อยู่กับผมเองนะครับ ฮีโร่เพชร ผมล้อเล่นครับ พี่เพชร ผมล้อเล่นนะครับ พี่ฮีโร่เพชรครับ ผมล้อเล่นนะ คือขอแนะนำครับตัวเองก่อนนะครับ ว่าผมจริงผมไม่ใช่หัวครับนะ แต่ว่าผมเป็นคนที่เทสเข้าได้ครับ นี่เลย กาลามอนคุงเกมเมอร์ โอเค ก่อนที่จะเริ่มคลิปเราจะมาเริ่มกิจกรรมกันก่อนนะ กิจกรรมที่หนึ่ง อันนี้กิจกรรมวัวขาวเปล่าเนี่ย ตรวจสอบ อันนี้ให้ทุกคนนั้น หมุนห้ารอบในวงรอบนะ หมุนห้ารอบนะครับ โอ้โห แล้วก็การปะทะฝ่ายนี่คือมันเก่ามากเลยนะ มันเก่ามากแล้วตั้งแต่เดือนมกรา เก่าโคตร แล้วก็กิจกรรมล็อกอินฤดูใบไม้ผลิ ถ้าผมล็อกอินได้ครบ 1 อาทิตย์ ผมจะได้ชุดนี้ไปเลยครับ ชุดนี้ก็ให้เวลาเราสัก 10 วัน ถือว่าดีไม่น้อย และนี่คือรางวัลอัปเดตผมได้รับแล้ว แล้วก็นี่ก็ปกติดี อ่ะ ไปเล่นเกมกันเลยครับ จัดมา โอ้โห ดูเซิร์ฟนี้คือที่ปิดไมค์ไม่ใช่เพราะอะไรนะ คือเราจะใช้ไมค์ก็ต่อเมื่อตอนจำเป็น เพราะว่าเวลาผมใช้ไมค์พูดกับคนดู คนดูไม่ค่อยจะได้ยินผมสักเท่าไหร่ โอ้โห เดวเนโนไฮโอ แซริกไฮโอ โอ้โห ไอโอ ลูกเรือ โอเค ไปดูคลิปของพี่โลเพชร คลิปล่าสุดเหมือนพี่เขาจะเป็นผู้คุมนะ เพื่อนเอาเล่นลูกเรือเลยเหรอ เฮ้ย โคตรตึง เอาลูกเรือเลย <laughs> เควสที่หนึ่ง เสร็จ เดวเนโนไฮโอ แซริโกไฮโอ ใครมาตั้งชื่อนี้เนี่ย โอไฮโอ สีชมพูอยู่ด้วยกัน สีม่วงทำอะไรอะ เออ ไปเติมน้ำมันกัน ก็ไม่ เวลาทำคลิป Super Sus ผมไม่เคยออกได้มาพากย์ไมค์สดนะ ส่วนมากก็จะเป็นการอันพูดไมค์เลย แบบมันไม่มีการพากย์อะ ส่วนมากเป็นไมค์สดเลย โอ้ ตัดมาอีกโหวตหนึ่งเคร่งเครียดละ ถ้าไอ้เหลืองตายนี่กูโดนโหวตเลยนะเนี่ย คือเรียกไงเนี่ยทุกคน คือถ้าผมตายผมก็โดนโหวตเลยนะ ส่วนมากที่ สีม่วงไปทำอะไรตรงนั้นวะ ส่วนไอ้เหลืองมันก็อยู่นั้น ผมหมายถึงสีเหลืองนะ ก็ช่วงนี้ <coughs> คืออยากบอกเลยว่ามัน ตรงนี้ทำตั้งแต่แรกยังไม่ได้เติมยันเช้า โอ้โห แดงนี้ได้อย่างสวยงามนะ อาจจะไม่ได้เป็น MVP วันนี้จบนะ เชงชางชิงโช จบเกม ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอไปเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย